ละครชีวิตรักพ่อบ้านเมียเผลอตอนที่ 9 อิงฟ้าช่วยสามีทำงานหนักทุกอย่าง เธอทำขนมทั้งเช้าทั้งเย็นมาขายหน้าบ้าน เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของสามี ขนมจ้าขนม ขนมเบื้องขนมตาลนะจ๊ะทำสดใหม่ๆร้อนๆยกออกมาจากครัวเลยจ้า โอ๊ยตาย นี่ขนาดต้องใช้ให้เมีย มาทำขนมขายงกงกงกแล้วเหรอเนี่ย คุณเป็นใครคะ ถ้าไม่ใช่ลูกค้าที่จะมาซื้อขนม ก็กรุณาถอยออกไปจากหน้าร้านด้วยค่ะ เสียงคุณดังแบบนี้ทำให้คนอื่นไม่กล้ามาซื้อขนม ฉันเป็นใครเหรอ ฉันก็เป็นเจ้าของเงินของผัวคุณนะสิ อะไรนะ <laughs> เขาเอาเงินน่ะมาให้ฉันตั้ง10 ล้านเลยนะ ได้ข่าวว่าเป็นเงินเก็บของครอบครัวคุณเหรอ ฉันสบายมากในขณะที่คุณน่ะต้องมาทำขนมขายงกงก น่าสงสารจังเลยอ่ะคุณอิงฟ้า เธอพูดจริงเหรอ เรื่องที่พี่น็อตเอาเงินให้เธอ เขาบอกว่าเขาเอาเงินไปเล่นแชร์ แล้วก็โดนโกงจนหมด ไปถามเขาสิว่ารู้จักฉันหรือเปล่า รถเขาก็อยู่ในบ้าน แสดงว่าเขาก็ยังอยู่ที่นี่อยู่นี่ ฟ้า คุยกับใครเหรอจ๊ะ น็อตเดินออกมาจากในบ้าน พอเห็นว่าใครยืนคุยกับเมียของเขาก็ตกใจ สวัสดีค่ะพี่น็อต ยินดีที่ได้เจอกันอีกนะคะ เธอมาทำอะไรที่นี่อะ แค่นี้ยังทำให้ชีวิตฉันพังไม่พอใช่ไหม เอ๊ะ ไม่ได้จะทำอะไรซะหน่อย ก็แค่มาซื้อบ้านแถวนี้ บังเอิญจำได้ว่า บ้านหลังเนี้ยมันเป็นของพี่ เพราะว่าตอนที่เราขับรถไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ผ่านบ้านหลังนี้ พี่เคยชี้ให้ดูว่านี่แหละบ้านของพี่ เธอมาซื้อบ้าน นี่เธอเอาเงินที่ฉันให้ไปมาซื้อบ้านเหรอ ฮะ อุ๊ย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  พูดแบบเนี้ย เมียพี่ก็รู้หมดสิคะ ว่าพี่อะ เอาเงินให้ใคร เมียรู้เหรอ นี่เธอบอกอะไรกับฟ้า บอกอะไรเหรอ ถามเมียพี่ดูสิจ๊ะ ฉันบอกอะไรคุณเหรอคะคุณอิงฟ้า ช่วยบอกให้พี่น็อตเขารู้หน่อยสิ ฟ้า คือพี่อธิบายได้นะฟ้า พอกันที พี่น็อต ฉันจะไม่ยุ่งกับผู้ชายที่นอกใจฉันอีกแล้ว ฟ้า อย่าทิ้งพี่ไปสิ พี่เหลือฟ้าคนเดียวแล้วนะในชีวิต ถ้าฟ้าทิ้งพี่ไปแล้วพี่จะอยู่ได้ยังไง ฉันไม่เคยคิดจะทิ้งพี่ในเวลาที่ลำบาก แต่ที่ฉันจะไปเพราะว่าพี่มันไม่ซื่อสัตย์มันนอกใจฉัน ฟ้าพี่ผิดไปแล้วพี่ขอโทษพี่จะไม่ทำอีกพี่สัญญา เก็บเอาคำสาบานและคำสัญญาของพี่เอาไว้เถอะเพราะก่อนแต่งงานพี่ก็เคยสาบานระหว่างเราขอให้จบกันแค่นี้ ไม่นะฟ้าไม่นะ ลาก่อนพี่น็อต ฟ้าพี่ขอโทษพี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำอีกฟ้า ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เถอะค่ะ ฟ้าโถฟ้าฟ้า น็อตเสียใจมากและเข็ดมากตั้งแต่นี้ไปเขาตั้งใจว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตั้งอกตั้งใจทำงานเก็บเงินเมื่อมีเงินแล้วเขาจะกลับไปหาเธอ ทางด้านนายอำเภอเอกก็ตามหาเมียมา 2-3 วันพอไม่เจอก็หยุดตามหา ไม่เจอก็ไม่ต้องเจอเรื่องของมึงอีแก่รำคาญจะตายชัก เขารู้สึกสบายใจมากที่เมียไม่อยู่ใช้ชีวิตสุขสำราญกับเมียน้อย จนกระทั่งวันหนึ่งเขารู้สึกแปลกๆในร่างกาย ผื่นอะไรวะ ทำไมมันคันๆเป็นอะไรวะเนี่ย นายอำเภอเอกไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายและเขาก็พบว่าตัวเองติดเชื้อ HIV มาจากเมียน้อย โชคดีที่มาราตีกับเขาแทบไม่ได้มีอะไรกันเลยในช่วง1 ปีหลังนี้ เธอจึงไม่ได้ติดเชื้อไปด้วย เขาเสียใจมากไม่เป็นอันทำงานทำการจึงขอลาออก เขาไม่ดูแลตัวเองเอาแต่ซึมเศร้าไปวันๆใช้ชีวิตเหมือนคนหมดอาลัยตายอยาก จะกินยาไปทำไมวะกินยังไงก็ตายอยู่ดี นายอำเภอเอกเอาแต่นอนนิ่งๆไม่กินไม่นอนจนร่างกายทรุดโทรม มาราตี มีอะไรหรือเปล่า ทำไมทำหน้าไม่ค่อยดีเลยเกิดอะไรขึ้นหรอ ฉันไปแวะบ้านเก่ามา พอดีมีธุระแถวนั้น ก็เลยไปหยุดยืนมองอะ ว่าพี่เอกเขาทำอะไร แล้วเขาทำอะไรหรอ ฉันได้ยินมาว่าพี่เอกลาออกจากงาน เขารักงานมากเลยนะ กว่าจะสอบได้รับราชการขนาดนี้เขาตั้งอกตั้งใจมากฉันไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงลาออก ลาออกเหรอน่าแปลกจัง ก็ได้ยินเขาพูดกันอะนะว่าพี่เอกเขาป่วย ป่วยอะไร ทำไมจะต้องถึงขั้นลาออก แกจะมาสงสัยทำไมล่ะแกก็ไปเยี่ยมเขาสิ จริงๆฉันก็เกลียดเขามากนะแต่เห็นแบบนี้ก็อยากไปดูให้เห็นกับตาว่าเขาป่วยอะไรกันแน่ แกก็ไปสิ ถึงเลิกกันก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นี่นา ไปดูก็ได้จะไปดูสิว่าอีเมียน้อยมันมาดูแลบ้างหรือเปล่า โอ๊ยพี่เอกทำไมพี่ไม่มาหาฉันบ้างเนี่ยไม่มาหาฉันเป็นอาทิตย์แล้วนะ แกยังจะให้ฉันไปเจอแกอีกเหรอฮะ หมายความว่ายังไงอ่ะ ทำไมจะต้องไม่เจอ แกเป็นเอดส์ แกเอาโรคมาติดฉันนางสารเลวเอ้ย ไม่จริงอ่ะ ฉันไม่ได้เป็น อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ฉันไม่ได้เป็นโรคบ้าๆนั้นซะหน่อย แกไม่เป็นแล้วใครจะเป็นเพราะช่วงนี้ฉันก็มีอะไรกับแกคนเดียวอ่ะ แกเป็น งั้นฉันก็ต้องเป็นนะสิ ก็เออสิ หวายไอ้คนชั่วไอ้คนเลวผู้ชายชั่วๆซ้ำซ้อนอย่างแกต้องเป็นคนเอามาติดฉันแน่ๆเลยแล้วแกมาโทษว่าฉันเอาไปติดแกได้ยังไง แกนั่นแหละนางชั่วนางสารเลวแกเอามาติดฉัน ในอำเภอเอกเริ่มคลั่งเหมือนคนบ้า โอ๊ย ทำไมโชคชะตามันทำร้ายฉันอย่างนี้วะ ทำไมจะต้องโทษโชคชะตาด้วยล่ะ ทำไมไม่โทษว่าเป็นความเลวของตัวเอง มารตี กรรมที่หลอกเมียมันก็เป็นแบบนี้ล่ะเป็นยังไงล่ะสาแก่ใจจริงๆมารตี พี่ขอโทษ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆอุ๊ยขนาดไม่ได้ตั้งใจนะยังแอบเลี้ยงเมียน้อยมาเป็นปี ฉันก็แค่ผ่านมาแถวนี้แล้วแวะมาดูว่าตายหรือยังได้ข่าวว่าป่วยเหรอ ไม่ตายหรอกแต่ก็กำลังจะตาย ไปหาหมอ ไม่พี่ไม่ไปพี่ไม่ไปเด็ดขาด โรคเนี้ยมันรักษาไม่หายแต่มันก็ช่วยบรรเทาได้นะ คนเป็นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่พี่ไม่ไป ใจสอถ้าไม่ไปก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกับฉันอีก มารตีขู่ขึ้นนายอำเภอเอก จึงตัดสินใจไปหาหมอกับมารตี ก็จบลงไปแล้วนะคะพ่อบ้านเมียเผลอค่ะอยากให้เรื่องราวเป็นยังไงก็เสนอเข้ามาได้นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ